ไข่หอยที่ฟักเป็นตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มฟักเรื่อยๆ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะแยกออกมาแล้วก็เดี๋ยวจะนำไปใส่กะละมังไว้นะครับ โอเค ส่วนที่เห็นนี้ก็จะเป็นหอยที่ฟักออกมาก่อนหน้านั้นแล้ว ตัวก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว แล้วตัวนี้เมื่อสักครู่นี้นะครับที่แกะออกมาจากไข่แล้ว เดี๋ยวจะเทลงไป อันนี้คือจะเทลงไปทั้งเปลือกไข่เลยนะ ก็มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับอยู่ในนี้ โอ้ เขาจุ๊บเป็นแล้วนะเนี่ย เขาอ้าปากได้แล้ว นี่ครับ เพาะไว้ก่อน เราก็นำใบไม้ใบผักนะครับ ใส่ลงไปเพื่อเป็นอาหารของเขา แล้วก็ให้เขาได้เกาะกินนะครับหอย ตอนนี้ก็เริ่มเต็มกะละมังแล้วนะครับ เดี๋ยวก็โตขึ้นเรื่อยๆ